ตอนนี้ก็ได้
ลักษณะท่าทางท่าต่อไปที่ไม่เคยเห็นจะมีท่าอะไรอยู่นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับเราต้องอยู่หลังสิ่งกีดกั้นเอาไว้
รีบจองก่อนเลยนะคือฉันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยเอ้ย เอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โอ้ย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 ท่านผู้ชมที่นั่งอยู่กับที่ อย่ากระพริบตานะจ๊ะหงายหลังเมื่อไหร่ได้ก็หงายหลังไปนะลุกขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ลุกไปนะไม่ต้องชวนเพื่อนไม่ต้องจับมือเพื่อนไปนะพาตัวเองให้รอดนะมันแรงๆอย่างนี้อ่ะนี่
อย่ากระพริบตาพยายามปิดตาไว้
เป็นเฮลิคอปเตอร์ไฟฟ้านะยี่ห้อ เค ดี เอส นะครับโดย การสนับสนุนของคุณตั้มมอเตอร์นะครับ
วันนี้นะครับเราเราก็จะความเงียบเราไม่ต้องการแล้วนะครับเราจะใช้เสียงเพลงนะครับ
กรุงเทพมหานคร
บันเทิงนะครับบันเทิงอย่างเดียวเลยนะครับนี่ น้องกันอายุสิบสองขวบนะครับ น้องกันเกิดที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้เป็นนักบินสังกัดค่าย เค ดี เอส นะครับนะครับบริหารด้วยนะครับเฮียต้อมนะครับเฮียต้อมมอเตอร์ วันนี้นะครับเฮียต้อมก็พา ทั้งแบตเตอรี่นะครับของจีนนะครับนำเข้าจากอเมริกานะครับเป็นแบตพูดถึงว่าเป็นแบตดีที่สุด อ่าแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับว่ามามาวางให้ชมมาวางให้ให้ดูแล้วก็สามารถจับจ่าย ซื้อไปใช้ได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเบรกนะครับไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกีไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่
โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้เฮียต้อมบอก เฮียต้อมบอกว่าตัวนี้ เจ็ดจุดสอง ใช่ไหม
เจ็ดจุดสองฮะโน่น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 น้องกันเขาทำอะไรเขาทำอะไรยอดสนสงขลาไปฝากไปฝากชาวกรุงเทพสักอันไหม
นี่ นี่ตามนี้นี่นี่นี่ อ่า ทำหน้าที่ ทำหน้าที่เป็น
อยากได้ใช่ไหมน้องอยากได้ใช่ไหมอยากได้จัดไปน้องโอ้โหพี่เดชครับข้างบนน้องไม่ทำอะไรอยู่ข้างบนนั่นน่ะทำอะไรทำอะไรทำอะไรโอ้
นี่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  และแล้วก็ตัดยอดสนจนได้
ธรรมดามันธรรมดาที่ไหน
โอ้
ขอเสียงปรบมือดังๆครับสุดยอดครับ
น้องการครั บ
โอ้โห นะครับจากทีมงานตั้มมอเตอร์ครับน้องกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว